อ่าโอเค พอดีวันนี้เมื่อเช้านะคะ เดียก็มีสอนนะคะ มีสอนคลาสนะคะยกระดับธุรกิจของคุณ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะทำให้คุณจดจ่อนะคะ This morning again I had a training class you know about level up your business and the tools that will help you to stay focused the tool that help you to stay focused ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ใน Facebook ได้ฟังกันด้วย so I want to share with my Facebook friend as well นะคะ ก็สิ่งที่จะทำให้เราจดจ่อได้นะคะ เราจะเริ่มต้นได้อย่างไรนะ How to start your focus how we start it เพราะว่าอะไร เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันมีเรื่องนะคะต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย โดยเฉพาะในการที่เราเนี่ยเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะ มันก็จะยุ่งวุ่นวายมากๆเลยในวันต่อวันของเรา You know, because there are many things that happens to us every day, you know, from the morning till night. So how we can focus? How we can focus? I will tell you. We first from start to prioritize, you know, start from uh, set up your priority นะคะ เราจะเริ่มต้นจากการเนี่ยจัดลำดับก่อนหลังความสำคัญ อ่า เดี๋ยวเดียวจะแชร์สไลด์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนเห็นสไลด์เนาะทดลองระบบใหม่นะคะอ่าอุปกรณ์ที่จะทำให้คุณจดจ่อนะ แต่ว่าเดียจะไม่ได้สอนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเดียจะพูดแค่ในส่วนของการจัดลำดับความสำคัญนะคะ I won't share with you everything because I have thirty-seven slides. I will just hit to the point, you know, because if you want the full course, you can join us in the morning. ถ้าเกิดใครอยากเรียนฉบับเต็ม ก็พบกันตอนเช้า สิบ โมงนะคะ ตอนเช้า สิบ โมงอ่ะสิ่งที่เราจะต้องเริ่มต้นเลยก็คือนะคะเราจะต้องจัดลำดับความสำคัญอ่าเราต้องจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังนะคะ Decide on your priorities and work these first. เราจะจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังได้อย่างไร How to prioritize. First, you need to separate everything to the matrix, you know, important, not important, urgent or not urgent. แบ่งงานต่างๆออกเป็น สี่ หัวข้อนะคะสำคัญ ไม่สำคัญ เร่งด่วนหรือไม่เร่งด่วนนะคะ สองจุดสอง ค่ะ เราจะต้องจดจ่อไปที่งานที่จะทำให้บริษัทเติบโตนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นเอเจนต์คุณเป็นนายหน้า คุณจะต้องโฟกัสไปที่นะคะ งานที่มันจะสร้างรายได้ก่อน You need to focus what will drive growth, what will make your company grow, or what will make yourself grow. If you are a real estate agent, you need to focus on the on the activity that will generate your income. ถ้าเป็นนายหน้าก็ต้องโฟกัสไปที่กิจกรรมที่สร้างรายได้นะคะ สองจุดสาม ค่ะ สองจุดสาม ลืมความสมบูรณ์แบบไปซะ เมื่อคุณกำลังจะขึ้นนะคะ กราฟของคุณกำลังจะขึ้นนะคะ คุณจะต้องโฟกัสไปที่ว่าเราจะต้องทำงานให้มันเสร็จหลาย ๆ อย่างก่อนนะคะ When you start to push something, you cannot just forget eh, sorry, you cannot just focus in the perfectionist. You know, you need to focus that you will finish, you know, all the job that you could. You need to finish more and more and more job that you possibly could นะคะ เราจะต้องโฟกัสไปที่ว่าเราจะทำงานให้มันหลาย ๆ อย่างเนี่ย ให้มันสำเร็จลุล่วงเนี่ยนะคะ เหมือนรูปที่เดียววาด คุณกำลังขึ้นภูเขา คุณกำลังขึ้นภูเขา เราจะต้อง push ให้งานหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงก่อน เพราะว่าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ You must willing to do things halfway just to get more done with the higher chances to yield strong results, because we want to see the results, many results that will come, you know เพราะว่าเราอยากจะเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราเนี่ยมาถึงจุดเนี้ยเราก็ค่อยเก็บงาน When you reach, you know, on the top, you know, you can be perfectionist if you want, and you know, on the stage, and you need to push, you need to skip, just do do it and finish it more and more นะคะ ก็ถ้าคุณไปถึงจุดที่ยอดอยู่บนยอดแล้วนะคะ คุณก็อาจจะค่อยมาเกลี่ยงานกระจายงานดูให้มันความสมบูรณ์แบบของคุณที่คุณต้องการ แต่จำไว้ว่าถ้าเราอยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังจะ push เนี่ยขึ้นเขาเนี่ยนะคะ เราจะต้องทำงานหลาย ๆ งานให้มันสำเร็จลุล่วงก่อน ถัดไปค่ะ สองจุดสี่ เริ่มทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อนนะคะ เริ่มทำสิ่งที่ยากที่สุดก่อน การผัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันเป็นการหลีกเลี่ยงอ่ะนะเหมือนนายหน้าหลายๆคนไม่อยากจะ cold call โทรหาลูกค้ากลัวนะคะคุณต้องฝืนตัวเองทำอันนั้นก่อนเลย Do the hardest thing first. Procrastination isn't a species of laziness. It avoidance. It's just avoidance. You avoiding yourself to do it you know So do the hardest thing first. Many of the agents, they don't like to do cold calling you know So do it in the morning. Start to do it first in the morning. Push yourself, force yourself you know If you want to be successful, you can control it. ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องฝืนตัวเองทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบก่อนหรือยากที่สุดก่อนนะคะแล้วเราจะประสบความสำเร็จนะคุณไม่ชอบโทรหาลูกค้าคุณต้องโทรก่อนเลยตอนเช้าทุกวันนะคะเพราะธรรมชาติของคนเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงเราจะหลีกเลี่ยงเราจะไม่ทำในสิ่งที่เราแบบไม่ชอบหรือว่ามันไม่สะดวกสบายสำหรับเรา because we naturally naturally avoid things we don't want to do you know but we are an entrepreneur. We must do it if we want to be successful. แต่เราคือเจ้าของธุรกิจนะคะเราเป็นนายตัวเองเราจะต้องทำให้มันสำเร็จถ้าเราอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมคะอ่าข้อที่ห้าค่ะถามตัวเองคุณกำลังลงมือทำในสิ่งที่เร่งด่วนหรือคุณกำลังลงมือทำในสิ่งที่สำคัญ Are you doing what is urgent or what is important? You know, because sometimes it's urgent but it's not important, but you still keep doing it. เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราทำมันเร่งด่วนแต่มันไม่สำคัญนะคะแต่เราก็ยังคงทำสิ่งเหล่านั้นนะคะฉะนั้นจำไว้เราต้องดูว่าเราทำในสิ่งที่เร่งด่วนตลอดเวลาหรือว่าเรากำลังลงมือทำในสิ่งที่สำคัญนะคะมันก็จะออกมาสี่แบบนะเร่งด่วนไม่สำคัญเร่งด่วนสำคัญไม่เร่งด่วนไม่สำคัญนะคะหรือไม่เร่งด่วนสำคัญ You know it will come out to four result: urgent, not important; urgent and important, you know not urgent, not important, or not urgent but important. So you need to see you need you know you need to see you need to look at your task, you know which one is which. And for my personal use, you know I will uh, separate it by the color by the color when I do my board, you know when I do my do doing done board, I will separate it by color, so I will know that if this color is urgent or not นะคะเทคนิคส่วนตัวเราก็สามารถใช้สี นะ เวลาเราทำบอร์ด do doing done นะคะ ใช้สี เราจะได้รู้ว่าอันนี้มันด่วนสีนี้ อ่ะ ไม่ด่วนสีนี้สำคัญสีนี้ไม่สำคัญสีนี้นะคะ ลองนำไปปรับใช้ดูเนาะ อ่า แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการจดจ่อนะคะ ก็จะเป็นตัวบอร์ดเนี่ยแหละ อ่า do doing done board นะคะ Kanban board เดี๋ยวเห็นมีคนเขาใช้หลายชื่อนะคะ คุณจะเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่ you know this is the simple simple uh, things that you could do to follow up with yourself and your business นะคะ มันเป็นบอร์ดง่ายๆ simple board that will push you to the uh, destination that you want to be นะคะ มันก็เป็นบอร์ดง่ายๆที่มันจะผลักดันให้เราไปในจุดที่เราอยากจะไปถึงแค่นั้นเอง แต่สิ่งสำคัญคือ คุณจะต้องเห็นบอร์ดเนี่ยทุกวัน อย่าให้คลาดสายตานะคะ เพราะถ้าคุณไม่เห็นบอร์ด คุณก็จะหลุดโฟกัส คุณจะหลุดทันทีนะคะ และจะไม่จดจ่ออีกต่อไป Don't allow this board to become out of sight because they will quickly turn to out of mind. You know, it need to be in your eyes all the time. Need to be visualized, you know, we need to see it all the time นะ เราจะต้องเห็นมันค่ะ เห็นอยู่ตลอดเวลา เราจะได้รู้ว่าเราจะทำอะไรยังไงต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ถ้าคุณเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ คุณก็เขียนมาสิ่งที่ต้องทำอ่ะอาจจะต้องการหา lead เพิ่ม แจกใบปลิวลงพื้นที่ หรืออื่นๆเพิ่มเติมคุณก็ list ออกมานะคะ คุณมีไอเดียอะไรนะคะ คุณก็ต้องเอามาเขียน If you are a real estate agent, you know you put all your to-do tasks in the first one. You know, all the good ideas that you got need to come out from your head and write it down นะ เขียนลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จัดลำดับก่อนหลังนะคะ and prioritize it. You know, I already told you you can use the color บอกแล้วนะคะ ก็จัดลำดับความสำคัญก่อนหลังนะคะ ก็ให้เราใช้สีก็ได้นะ หรือว่าใช้เป็นรูปภาพก็ได้ or you can use the photo. I like to use the photo because because I like to see things you know It's easier to get into your mind you know นะคะ ถ้าเราใช้เป็นรูปเลยก็ได้นะคะ มันจะเข้าไปในจดจำไปในสมองของเราความคิดนะคะของเรานะ แต่อย่าลืมค่ะ เมื่อคุณย้ายสิ่งที่ต้องทำนะคะ เมื่อคุณย้ายสิ่งที่ต้องทำไปสู่ สิ่งที่กำลังทำเมื่อไหร่เนี่ยคุณย้ายมา ย้ายจากตรงนี้ไปตรงนี้เมื่อไหร่นะคะจำไว้ว่านาฬิกาทรายเนี่ยนะคะเดินถอยหลังและนาฬิกาเดินถอยหลัง เราจะต้องทำทุก task ให้เสร็จภายในสองเดือน Remember, after you move to do things to doing, you know when you start doing it, you had a deadline, you had a timeline, you have only two months to finish it, because if you don't have the deadline, timeline, whatever, you will forget about it or you will stop doing it at all นะคะ เพราะถ้าเราไม่มี deadline หรือ timeline เนี่ย เราก็จะเลิกทำไปเลยง่ายๆนะคะ มันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จอ่ะแค่นั้นเองนะคะ แล้วนะ ถ้าเกิดว่าอ่ารายการที่ต้องทำเนี่ย มันมีเยอะแล้วนะคะ ถ้า to do เนี่ยมันมีเยอะแล้ว ให้เรานะคะทำให้สำเร็จก่อนอ่าทำให้มันเป็นทำแล้วเนี่ยหรือ done เยอะๆก่อน ไม่งั้นคุณจะหมดกำลังใจ You know if your to do list is very long already, you need to finish it at, at <laughs> sorry accomplish it. You know you need to finish it. You need to get it done first, because if you keep on putting more ideas, you will lose your energy, you will lose your encouragement, and you don't want to move on anymore นะคะถ้าเกิดมันเยอะแล้วเนี่ยสิ่งที่ to do เนี่ยคุณก็รีบทำให้มันสำเร็จ แล้วเราก็เอามาให้มันเก็บไว้ในบอร์ดของทำเสร็จแล้วนะคะ หรือ done เราจะได้มีกำลังใจขึ้นมา ไม่ต้องลบทิ้ง อันไหนทำเสร็จแล้วก็มาเขียนในบอร์ดทำแล้วนะคะ งานเล็กงานใหญ่ไม่ว่า แต่มันเป็นกำลังใจให้เราว่าเออเราก็ทำในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ประสบความสำเร็จ When you get something done, don't erase it, don't delete it. You know show yourself, be proud. It's like a badge for you you know You did it. No matter it's small or big things or not, but you get it done. You should be proud of yourself, and it will give you more energy to move forward. เล็กใหญ่ไม่ว่าค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการผลักดันให้เราเนี่ยนะคะ ไปต่อได้นะ เดียก็อยากจะฝากเอาไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ That's all I want to share with you guys you know for for tonight. And I have Kickstart training course, okay? If someone interested to join the full three day course, please, you're welcome นะคะ ใครที่สนใจจะเข้าคลาสนะคะ หลักสูตรอบรมนายหน้านะคะ มาตรฐานสากลจากอเมริกานะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะอ่าเดี๋ยวต้องรอดูประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเรียนผ่านซูมหรือเรียนในห้องเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ เดียจากศูนย์ฝึกอบรมของ remax ประเทศไทยค่ะ ทาง remax สำนักงานใหญ่นะคะ เรามีคอร์สอบรมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ มาตรฐานสากลจากอเมริกานะคะ หรือชื่อคอร์สเรียกว่า Kickstart to Success นะคะ คลาสนี้เหมาะกับทุกคนนะคะ ที่สนใจนะคะ จะเริ่มหรือกำลังทำอาชีพนี้อยู่แล้วอยากพัฒนาตัวเองนะคะ คอร์สของเรานะคะเรียนเพียง สาม วันเท่านั้นนะคะ แล้วนะคะนักเรียนสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะคะ และเราก็มีผลลัพธ์นะคะ จากเพื่อนๆนะคะ รุ่นพี่ที่ได้ผ่านการเรียนการสอนไปนะคะ เขาก็นำไปปรับใช้นะคะ พัฒนารายได้ของเขาให้มากขึ้นค่ะ ใครสนใจก็สามารถลงทะเบียนและติดต่อเดียมาได้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ
โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาใช้เวลาร่วมกันคลาสที่สอนทุกวันคลาสฟรีของ remaxthailnd นะคะ ก็ยังมีเหมือนเดิม สิบโมงเช้า you know thank you for spending your time with me. uh, the remax Thailand is still ongoing with that training, free online training at ten o'clock in the morning. Don't miss it. You know this is your opportunity. Get it and enjoy it. Okay, good night นะคะ ก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่มาใช้เวลาร่วมกันค่ะ